โอ้ขับอะไรแรงแท้เมื่อกี้ แม่ เจอรถซิ่งครับ เราชะลอตรงที่ เอ่อทางมันไม่ดีนะครับตรงนี้เป็นสี่แยกอ่าเป็นที่เขาทำทางสี่เลนใหม่นะครับจากสี่แยกละกาออกมานะ มันมันมันเป็นทางที่เป็นหลุมเป็นบ่อนะเมื่อกี้ มีรถแรงครับ แหมสปีดแซงตกหลุมครับพี่น้องแหม เราอุตส่าห์เบรกเขาแซงนะ อ่ะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ไร้สังกัดดังซึ้งครับแล้วก็ สวัสดีไปยังแฟนเพจของไร้สังกัดด้วยนะครับ อ่ะวันนี้ก็มีเดินทางกลับบ้านครับจากจังหวัดสุรินทร์กลับอำเภอบ้านกรวดครับ นี่ฮะ ตรงนี้ก็ทำทางสี่เลนจากสี่แยกละกามานี่ โอ้ เรียกว่า เขาทำนี่สุดยอดนะครับการบดอัดแล้วก็ตรงนี้รถเยอะมากนี่ นี่ฮะ รถเขามาทำอะไรเยอะแยะเลยของข้างอ่ะนี่ฮะ เพราะว่าเขาขยายทางสี่เลนครับ วิ่งหินนะครับวิ่งหิน วิ่งหินมาลง ตอนนี้ก็กำลังเริ่มที่จะใส่หินแล้วนะ วันนี้ผมเดินทางกลับอำเภอบ้านกรวดนะครับไปธุระนิดหนึ่งฮะ ช่วงนี้ก็ ใกล้จะเริ่มฤดูการวิ่งดินแล้วครับสำหรับรถเกี่ยวก็เนี่ย เอ่อเริ่มที่จะเสร็จเริ่มที่จะเก็บเกี่ยวกันน่าจะเกือบหมดครับ ไม่หมดก็เหลือน้อยนะ ไม่ได้กลับบ้านประมาณสัก เอ่อ เป็นเดือนนะครับ โอ้เห็นไหมพี่น้องโอ้ ปึ๊ดเลยครับแหม ควันดำปึ๊ดเลยครับรถแรง เจอสายดันครับเจอสายดัน เป็นไงบ้างสายดัน คันเมื่อกี้นี่แหละครับคันเมื่อกี้นี่แหละ คันที่แซงผมมาตกหลุมนะครับ ผมว่านึกว่าจะหลุดออก เสียแล้วนะฮะ มองไปตรงที่ ทุ่งนาโล่งๆนี่ก็ยังมีรถอยู่นะครับแต่ว่าน่าจะมีส่วนน้อยแล้วครับเพราะว่า รถเกี่ยวก็เยอะอยู่นะ มันก็ต่างคนต่างรีบนะครับ ใครเกี่ยวไวก็ได้ ได้หลายไร่นะครับ ใครเกี่ยวไวก็ได้หลายไร่ ตอนนี้ผมก็ยัง เอ่อ เพิ่งออกเดินทางครับก็เลย เจอรถแรงครับเมื่อกี้ อ่ะ จัดไปครับสำหรับ นี่ฮะ ตรงนี้ก็เป็นเขตก่อสร้างก็ขับรถเส้น สี่แยกระกานะครับสี่แยกระกามาทางประโคนชัย ก็ระมัดระวังด้วยนะครับ สำหรับสายบรรทุกสายเดินทางทุกท่านนะครับ ช่วงนี้ก็รถสิบล้อรถพ่วงเยอะนะฮะเส้นนี้เพราะว่ากำลังก่อสร้างอยู่ครับนี่ฮะต่างคนต่างทำครับนี่ นี่ฮะ ทุกสาขาอาชีพนะครับ ลุยงานกันไปครับชีวิตต้องดิ้นรนนะครับพี่น้อง คนเรา จะให้งอมืองอตีนอ่าอยู่รอกินก็ น่าจะ ไม่ใช่นะครับโอ้เจอรถสวยรถหล่อแล้วครับรถพ่วงรถลากนะฮะรถหัวลาก เอารถเกี่ยวไปลงเกี่ยวนู้นไกลๆนะครับ อ่ะ ช่วงนี้ก็ ยังมีตากข้าวตาม เอ่อข้างทางนะครับ ยังมีตากข้าวตามข้างทางก็ระมัดระวังครับนี่ฮะเส้นนี้นี่รถเยอะมากนะครับ ทั้งรถเยอะแล้วก็ทั้ง มีการตากข้าว ตามข้างทางนะขี่รถต้องระมัดระวังนะครับสำหรับ แถวคนแถวนี้หรือว่าผ่านสัญจรไปแถวผ่านไปผ่านมาเขาคงจะรู้อยู่นะครับ แต่ว่าสำหรับคน เอ่อ ไม่เคยนะครับไม่เคยออกเส้นทางนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับสำหรับ สายเดินทางทุกท่านนะครับ นี่ฮะตากข้าวนี่เห็นไหมฮะ ช่วงนี้ก็น่าจะ ทีมงานแมคโครน่าจะเริ่มที่จะ ออกลุยงานหรือเปล่าครับโอ้นี่ยังจอดอยู่นะครับนี่ ยังจอดอยู่น่าจะยังไม่เริ่มนะเพราะว่าเพิ่งเกี่ยวเสร็จใหม่ๆครับแต่ว่าก็ต้องลำบากหน่อยนะครับ เพิ่งเกี่ยวเสร็จใหม่ๆนี่ต้องลำบากหน่อย เพราะว่าการลงไปนี่มันยังไม่แห้งดีนะครับ อันตรายครับ รถเกี่ยวก็ยังมีนะฮะยังมีอยู่ ตามทุ่งนะครับ แหมอยากจะขับให้ทันเจ้ารถแรงเมื่อกี้เหลือเกินนะแต่ว่า ไม่ไหวครับแรงเราไม่ถึงเขา เดี๋ยวจะแซงสองคันนี้ก่อนฮะ นี่ครับรถเกี่ยวครับนี่ ฮะกำลัง บางเจ้าก็น่าจะ ถ้ารถมาจากภาคกลางก็น่าจะย้ายกลับบ้างแล้วนะครับเพราะว่าเขตบ้านนอกเรารถคูโบต้าก็เยอะนะ เมื่อวานเจอ ลูกค้า คนหนึ่งออกรถมือสองมานะครับออกรถเกี่ยวคูโบต้ามารถกระสอบนะ บอกว่า ปีนี้ก็ได้ประมาณสามร้อยกว่าไร่นะครับ เพราะว่าได้ยินว่ารถเกี่ยวเยอะมาก แล้วก็ ซ่อมแซมนะครับ เพราะว่ารถ เริ่มเก่าเริ่มซ่อมแซมไปเรื่อยนะครับ ทุ่งนาแถวนี้ก็กว้างไกลนะครับมองไปยังมีรถอยู่นะฮะแต่ละจุดแต่ละ พื้นที่นะครับ โอ้ย ทางครับพี่น้องเนี่ย รถโหลดรถซิ่งทั้งหลายนะครับมาเจอทางอย่างนี้นี่เรียบร้อยนะครับเพราะว่าโหลดต่ำนะ ขับรถต้องระมัดระวังนะครับเส้นทางเส้นนี้นี่จะเป็นเส้น เอ่อสี่แยกระกานะครับมา ทางที่ประโคนชัยนะ อ่า ระวังกันด้วยครับพี่น้อง อ่าทางกำลังก่อสร้างนะครับกำลังก่อสร้าง สำหรับสายซิ่งสายโหลดทั้งหลายนะครับ สายซิ่งสายโหลดทั้งหลายต้องระมัดระวังนะครับนี่ โอ้โห เห็นไหมฮะ อ่าตรงนี้ อ๋อยังมี อ่า ไอ้หนุ่มไวไฟหรือเปล่าตรงโน้นครับสองสามคันนะครับ รถใหญ่นะฮะรถเกี่ยวนะครับ ตรงที่อ่าบ้าน บัวโชคหรือเปล่าตรงนี้ครับบ้านบัวนะบัวโชคนะตรงนี้ที่ผมเคยมาถ่ายรถไอ้ คัน คันหนึ่งที่เขาบอกว่าขายนะอยู่บ้านนี้นะครับ อยู่บ้านนี้แหละ ก็บอกว่าออกรถมาปีแรกครับ ออกรถมาปีแรก ก็ประกาศขายเลยนะฮะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร แต่ว่าเจ้าของไม่ได้ขับเองเจ้าของไม่ได้มาดูแลเองนะครับผมถามคนขับนะ คนขับเขาบอกงั้นเขาเลยบอกขายเลย เพราะว่าไม่ได้มาดูแลนะครับ อ่ะ ว่ากันไปครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ อยากจะบอกพี่น้องเส้นนี้นะครับต้องขับด้วยความระมัดระวังด้วยฮะ แล้วก็ เออ เมื่อกี้เจอสายดันครับรถแรงก็เลยอ่ะมาทำคลิปให้พี่น้องให้ดูมีโอกาสครับกลับบ้านวันนี้นะ เดี๋ยวประมาณเย็นๆก็น่าจะกลับคืนนะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอ่อบ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ